ผมแจ็คบดินทร์เจริญพงษ์ชัย Cacao Stylist และ founder ของกลุ่มบริษัท Foodcovery Yellow Chocolate และ ที ซี ซี เอฟ วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่โลกของคาเคา จากแรงบันดาลใจในวัยเด็กที่ชอบกินช็อกโกแลตจนวันนี้ทำให้เราทำร้าน Lana House ขึ้นมา แต่มันยังไม่หนำใจครับ เราออกเดินทางไปสู่ต้นกำเนิดของช็อกโกแลต และเอาองค์ความรู้ทั้งหมดมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้อร่อยมากขึ้น จนทำให้ลูกค้ามีความสุขยิ่งขึ้น ในปัจจุบันคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าช็อกโกแลตกับคราฟต์ช็อกโกแลตต่างกันอย่างไร เราบริษัท Foodcovery เรามีความตั้งใจที่จะเป็น global cacao solution เราจะดูแลตั้งแต่การปลูกแปรปรุงช็อกโกแลต เพื่อให้ช็อกโกแลตของเราเนี่ยมีความพิเศษมากกว่าช็อกโกแลตทั่วๆไป คราฟต์ช็อกโกแลตจริงๆแล้วคือการเคารพธรรมชาติ เคารพสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา โกโก้แต่ละที่ในแหล่งเพาะปลูกแต่ละแหล่งมีรสชาติมีเอกลักษณ์ของมัน เราจะดึงศักยภาพทั้งหมดออกมา เพื่อที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อให้ผู้บริโภคได้สัมผัสรสชาติแท้ๆของโกโก้ในแต่ละแหล่งเพาะปลูกให้ได้ และวันนี้เราก็จะไม่ลืมผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็คือเกษตรกรโกโก้ของเรา เราจึงได้ก่อตั้ง Yellow Chocolate เพื่อที่จะทำงานร่วมกับเกษตรกรที่มีความตั้งใจที่จะพัฒนาสินค้าตัวเองให้สู่ระดับสากล เราได้เชื่อมโยงผู้รู้ต่างๆในวงการโกโก้มาให้ความรู้แล้วก็พัฒนาในแต่ละท่อน การเชื่อมโยงเครือข่ายระดับนี้จะทำให้เราสามารถก้าวสู่ระดับสากลได้ เราได้เริ่มออกเดินทางเยี่ยมเยียนกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศ ถ่ายทอดองค์ความรู้และชวนเข้ามาเป็นพันธมิตร ที ซี ซี เอฟ เราได้รับความไว้วางใจจาก Cacao of Excellence ให้เป็นตัวแทนระดับประเทศในการสรรหาเมล็ดโกโก้ที่ดีที่สุดของไทยส่งแข่งขันระดับโลก และปีที่ผ่านมาเราได้สร้างตำนานของประเทศไทย ได้เหรียญทองแรกของโลก สามารถปักหมุดบนแผนที่โลกได้อย่างชัดเจน และเราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์บราวนี่กรอบ ลานี่ ซึ่งใช้ช็อกโกแลตไทยเป็นส่วนผสม คว้ารางวัล สาม ดาว ซึ่งเป็นรางวัลการันตีความอร่อยสูงสุดจาก International Taste Award จากประเทศเบลเยียม
Cave Pro Active Cacao Probiotic นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเมล็ดโกโก้ไทย เราเอามาสกัดเป็น Cacao Cider Vinegar ขวดนี้ขวดเดียว มีทั้งพรีไบโอติกคืออินูลิน โปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่หมักจากจุลินทรีย์ไทย สิบ สายพันธุ์ และโพสไบโอติกก็คือสิ่งที่จุลินทรีย์สร้างขึ้นมา มันจะช่วยบำรุงลำไส้ บำรุงทางเดินอาหาร เป็น Active Probiotic ซึ่งมันจะเริ่มทำงานตั้งแต่ปากเรา ลำคอ ลงไปถึงกระเพาะและลำไส้ทำให้ขับถ่ายดี สร้างสมดุลใหม่ให้กับร่างกายเรา ไล่ไขมันตกค้างทั้งหมดในร่างกายของเราออกไป ลองดูนะครับ กินต่อเนื่อง สาม เดือน แล้วคุณจะเห็นว่าคุณฟิตและ firm ยังไง Cave Pro Active Cacao Probiotic นวัตกรรมใหม่ของเมล็ดโกโก้ไทย